สวัสดีครับ ผม Smart ENGY วันนี้ ENGY จะพาไปทำความรู้จักกับบ้านปลากฟผ.เส้นทางจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าแรงสูง สู่บ้านปลาใต้ท้องทะเลกันครับ เมื่อปีพ.ศ. 2554 กฟผ.ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรจะตั้งโครงการบ้านปลาจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าขึ้น ซึ่งเดิมลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้านี้ทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วหรือลัดวงจร อยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง แต่เมื่อหมดอายุการใช้งาน เราได้นำกลับมาดัดแปลงเป็นบ้านปลา และฐานลงเกาะของปะการัง เพราะวัสดุมีส่วนประกอบของเซรามิก ซึ่งสอดคล้องกับโครงสร้างหินปูนที่เกิดจากการสร้างตัวของปะการัง และยังมีงานวิจัยการันตีด้วยว่าไม่กระทบระบบนิเวศเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนครับ ปัจจุบันบ้านปลากฟผ.ถูกนำไปวางใต้ท้องทะเลไทยรวมกว่า 3,100 ชุด กลายเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอันอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ทะเลนับล้านชีวิต กฟผ.ขอชวนคนไทยทุกคนมาร่วมกันดูแลรักษา และอนุรักษ์ทะเลไทยไปด้วยกันนะครับ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย